ครับผมก็สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ E N O S ที วี แล้ววันนี้ผมจะมาเล่นเกม Traffic Rider ครับผมอ่า ก็จะมาเปรียบเทียบรถฮะระหว่าง คันนี้ครับ YNH S วัน นะครับผมของจริงก็คือ Yamaha อาร์ วัน สองพันสิบห้า ครับ แล้วคันนี้นะฮะ ดี ซี ที แปดเก้าหนึ่งศูนย์ เอช ครับ ของจริงก็ไม่รู้ชื่อรุ่นอะไรนะครับผม อ่ะ มาดูที่เอ่อ power ครับ คันนี้ power สองร้อยสี่สิบห้า นะครับผม คันนี้ก็ power สองร้อยสี่สิบห้า เท่ากันนะครับ Headling ครับ สองร้อยสิบห้า ครับผม คันนี้ และคันนี้ก็สาม สองร้อยสามสิบห้า นะครับ โอเค Braking ครับ ก็คันนี้ก็อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า ครับผม คันนี้ สองร้อยยี่สิบห้า ก็ จะต่างกันคนละ สิบ กับ ยี่สิบ นะครับผม นะฮะ ให้ดูอีกทีครับ Headling สองร้อยสิบห้า Headling สองร้อยสามสิบห้า นะครับ อันนี้ห่างกัน ยี่สิบ Braking สองร้อยสี่สิบห้า นะครับผม อันนี้ สองร้อยยี่สิบห้า ก็ห่าง ยี่สิบ เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า สองคันนี้นะฮะ เวลาเร่งเครื่องเนี่ย บิดเต็มที่เนี่ยแบบไม่เบรกนะฮะ คันไหนมันจะขึ้น สามร้อยสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วกว่ากันนะครับผม ก็ถ้ามีรถมาขวางก็ถือว่าไม่นับนะฮะ นับทางตรงแบบไม่มีรถขวางนะครับผม โอเค มาดูกัน สามร้อยสี่แล้วนะครับ สามร้อยสี่แล้วนะครับ คุณผู้ชมก็เห็นกันแล้วนะครับผมว่าคันไหนเนี่ย มันบิดแล้วมันขึ้นเร็วกว่ากัน อ่า อะไรประมาณนี้ แต่ผมต้องบอกก่อนว่า ดี ซี ที แปดเก้าหนึ่งศูนย์ เอช เนี่ย เวลาเข้าซอกเล็กๆนะครับ ผ่านกลาง อะไรอย่างงี้นะครับ มันจะทำได้ดีกว่านะครับผม มันจะนิ่งกว่า แต่ว่า YNH S วัน เนี่ยมันจะไม่นิ่งครับ เวลา สามร้อยสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย มันจะรถมันจะส่ายครับ อ่า ทำให้เราเข้าซอกเล็กๆยากนะครับ แล้วก็มีโอกาสชนสูง แต่ ดี ซี ที แปดเก้าหนึ่งศูนย์ เอช เนี่ยมันจะนิ่งมากครับ นะ แล้วก็เข้าซอกอะไรได้ง่ายมาก แต่ว่ามันก็จะบิด ขึ้นช้ากว่าคันนี้ อ่า นะครับ สำหรับใครชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ แล้ว แล้วก็กดแชร์ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับผม อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะที่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับผม สวัสดีครับ